เดี๋ยวค่อยก็ได้ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม เห็นท่าไหนฮะหนึ่งสองสาม ค่ะ
เดี๋ยว วันนี้วันนี้วันนี้มาทำอะไร หนีหายไปเลย แม่เจ้าภาพ หนีหายไปเลยอวยพรลูกสาวหน่อย อวยอวยพรลูกสาวหน่อย อวยพรลูกสาวหน่อย
นี่น้องเล็กบอกให้ขอ
อันนี้คือคุณพิรินันท์ปานช้างนะหรือว่าอาจารย์ฉวีแจ้งวัฒนะสิบสี่นะครับ อวยพรลูกลูกสาวหน่อยลูกสาว
จ้าวันนี้วันเกิดของลูกขอให้สุขภาพแข็งแรงเป็นเด็กดีน่ารัก แค่นี้จ้ะ
แค่นี้เหรอ อ่าโอเคไปดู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  ไปดูไอ้
โอเค อ่ายิ้มหวานด้วยนิลินนิลิน
หนึ่ง สองสาม เป็นท่าหน่อย
เปลี่ยนท่าหน่อย รัวเลยอ่ะ
เออท่าอะไรอ่ะท่าหันหลัง
เป่าเค้กแล้วเหรอ
เอาแล้ว เอาจานไม่ถ่ายเมื่อกี้
นี่ก็ ลูกสาวลูกสาวของ อาจารย์ฉวีนะ นี่เป็นบรรยากาศของ
นี้ก็ถือ
นี่เป็นครัวนะ ไปดูบรรยากาศ
เจออะไร
เจออะไรแล้วก็เปี้ยเราหวีไม่เจอมา
จุดเลยจุดเลย ก็ร้องมาสิดาราใครใครผู้นำร้อง
นี่ไม่เล็ก
เลยค่ะร้องเลยค่ะ ร้องเลยค่ะร้องเลย
นี่อีกรอบหนึ่ง ไม่ทำไมเป็นหนูล่ะคะ
เออเนี่ยเสียงดีสุดแล้ว
Happy birthday to you ทางนู้นเลยค่ะเจ้าของงานเลย Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
โห double เลย ตอนนี้กำลัง จะตัดเค้กนะครับแบ่งให้ ผู้หลักผู้ใหญ่นะ
เอาตรงไหนลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอาทำท่าตัดเค้กเลย
ตายแล้ว เอาไหมคะ
ทำท่าตัดเค้กเขาบอก
อ้าว
อันนี้ไปตัดเค้กไป
ทำท่าตัดเค้ก
นิลินไม่เอา เอาไหมคะ ตัดสินใจนะคะ หนึ่งสองสามเอาไหมคะเอาโอเคเดี๋ยวหาหาทิชชู่มาเช็ดก่อน เดี๋ยวทิชชู่เช็ดให้นะโอเค เอาเค้กไหน กินที่ไหนกันล่ะ
นี่ก็เป็นอาหารนะครับสำหรับงาน
ทันแล้วทีแรกกูจะเอาเล่นนะ
นี่ครับก็เป็น
คืนนี้ให้ไปนอนด้วยนะโอเคป่ะ
แตงโมนะครับ แตงโม เจ้าภาพ เตรียมไว้นะมีแตงโมมีผัดไทยครับ มีผัดไทยแล้วก็กุ้งอบวุ้นเส้นเนี่ย เหลือแต่หม้อครับตัวนี้ กุ้งกุ้งเหลืออยู่สองตัว แล้วก็มีครับนี่มีข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเออ ข้าวเหนียวเออข้าวเหนียวมูนใช่ไหม ข้าวเหนียวมูนกินแบบเนี้ย อวยพรวันเกิดให้ให้หลานเขาหน่อย ลูกสาวของ คุณพิธีนันปานช้างหรืออาจารย์ฉวีนะอวยพรลูกสาวคนโตนะ เขาเกิดวันนี้
ขอให้เรียนเก่งๆ สุขภาพแข็งแรงนะครับ
คุณเป็นใครเนี่ย
เอ่อ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ชื่อชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อย ต้นอาลีบาบา
จะให้บอกว่าไง ไม่เคยออกไมค์เลยครับ
ไม่ออกงาน
เขาชวนมางานวันเกิดก็มา มาบ่อยไม่รู้เลย
พูดไม่เป็น กินเป็นอย่างเดียว
เลยเค้กไหม
ไม่มี หมู
น้ำถือขวดน้ำเปล่า
ถ้าอยากกินหมูให้ดู
โหนี่อะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ย
ฉลอง ฉลองฉลอง
แนวมันดำจัดเลย มันภูมิใจเท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่
เออ
จ้าเขาก็ขอให้น้อง ชื่ออะไรน้องหนิงนะคะ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็เอ่อเรียนหนังสือเก่งๆ ถ้าทำงานได้ขอให้เป็นเจ้าคนนายคนนะคะเอ่อขอให้เป็นเด็กดี
คุณคือใครอ่ะคุณคือใครแนะนำตัวหน่อย
ใช่เหรอ เป็นเพื่อนของแม่ น้องหนิงนะคะ อาจารย์ฉวีนะปานช้างชื่อช่างตู่ค่ะ
คุณชื่ออะไรคือคือ ช่างตู่โคราชใช่ไหม
จ้า ช่างตู่นครศรีธรรมราชค่ะโคราชไม่ไปค่ะ
อ๋อโคราชเหมือนกัน
จ้า นคร
หาผู้ชายแล้วบอกผู้ชายหน่อย
โอ้
อยากมีแฟนฝรั่ง
โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาอยู่คนเดียวดีกว่า นะ
เห็นมีแฟนฝรั่งกำลังดังมาเนี่ย
no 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 ฝรั่งเตะมาก็ตบกลับอะ
โอ้ยดูจังเลยปิดแล้วกันนะปิดแล้วกันนะ
นะ จ้าก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคน
ขอให้ทุกคน
สุขภาพแข็งแรงนะคะ โชคดีค่ะ มีความสุขร่ำรวยร่ำรวยค่ะ เอา
ตอนนี้นะครับอาจารย์ฉวีก็ เตรียมเค้กมาให้
ไม่ทันเลย
เตรียมเค้กมาให้
พูดเองนะเนี่ย เอาไป
มันหักกลับเลยใช่ไหม
บอกกันนะ
อร่อย
อ่ะ
อ่ะก็ อีกแล้วเช่นเคยนะครับกินเค้กให้เขาหน่อย
อ๋อติดเกม
อร่อยไหมเออ
อู้
อวยพรเขายังนี่กินนู่นกินนี่อ่ะอวยพรเขายัง
ขอให้คุณ
เป็นไร
คุณทิตินันท์พันช้าง
ไม่ใช่พิตินันไม่ใช่
และก็ลูกสาว สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ แล้วก็ ขอให้ เรียนหนังสือเก่งๆเดินทางกลับบ้านปลอดภัย อายุมั่นขวัญยืนเจริญรุ่งเรือง สิ่งที่ปรารถนาก็ขอให้สมหวัง ด้วยความรักจากช่างใหญ่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ไม่อยาก
เจ้า มีแต่จริงเจ้า